เป็นแล้วเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองน้ำเหลืองและถุงสร้างถุงท้อง และตรงนี้เราเป็นต่อมน้ำเหลือง นวดมวย กี่ใช่ใช่ เสร็จแล้วอันเย็นเดี๋ยวเขาจะ ใช้แค่ อันดับแรกเลยจุดตามร่างกาย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เอ่อก็จะมีลูกมืออยู่ข้างๆมาช่วยนะคะลูกมือ
เป็นจุดที่ หรือว่า จุดที่สองเนี่ยเราใช้ที่เราทำเองก็ได้นะใช้สอง ใช้ ของ ลูก ลูกนะค่ะ โอเคค่ะอันนี้จะเป็น อันนี้ช่วย
อันนี้อันนี้ทาชีพจร
วันนี้ไม่คุยเลยนะ ตอนจริงนะคนนี้มีไม้นะเธอ
อ่ะโอเคเราก็ทาตามจุดต่างๆของร่างกายเนอะพอทาแล้วเนี่ยต้องถามคนที่สัมผัสเองนะอันดับทุกอย่างเลยเนี่ยช่วงกระดูกสันหลังหรืออะไรเนี่ยเราสามารถถอดเสื้อเนี่ยลูดลงไปได้เลยถึงก้นกบเราอะค่ะแล้วก็ทาบริเวณหน้าท้องแล้วก็ขาหนีบตรงกางเกงในเนาะแล้วก็ข้อพาไอ้ข้อข้อเข่าตรงนี้นะคะแล้วก็ข้อเท้าแล้ว ถ้าที่น่องเนี่ยค่ะเราใช้วิธีคนที่ออกกำลังกายไม่ได้ถ้าเขาป่วยนะเราใช้ใช้ตบ การตบเนี่ยน่องคือเป็นหัวใจ ดวง ดวงอีกดวงหนึ่งที่ส่งเลือดไปสู่หัวใจที่เรา จากข้างล่างสู่ข้างบนเลือดจะไหลจากข้างบนข้างล่างเนี่ยสู่ข้างบนเหมือนปลาว่ายทวนน้ำอะค่ะเลือดก็เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาทำไมครีมเนี้ยเวลาจึงมีผลกับคนที่ ร่างกายอ่ะเนื่องจากเสื่อมเสื่อมแล้วก็เสียแล้วก็เพี้ยนนะคะแล้วก็จะกลับคืนมาเป็นปกติเพราะว่ามันเป็นอาหารเซลล์ดูแลเซลล์โดยการที่ไม่ผ่านกระบวนการกินและกระบวนการย่อยนะคะเพราะฉะนั้น ทำเซลล์เซลล์ให้เป็นปกติอย่างที่เราเป็นมะเร็งเกิดจากอะไรคะ เซลล์ผิดปกติ เราเป็นปวดเข่าเราไม่ใช่โรคนะเป็นเพราะว่า